เกลียวมันจะคนละแบบกันกับเกลียวพวกน็อตธรรมดานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนเกลียวนะครับ สี่ตัวเลยนะครับ โอเค มีในนี้อีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มันจะสี่ตัวเลยนะครับ ก็ดึงใบพัดออกได้เลยนะครับ สี่ตัวเลยนะครับ เกลียวมันจะคนละแบบกันกับเกลียวพวกน็อตธรรมดานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนเกลียวนะครับ ฝุ่นพวกนี้ก็จะปลิวมาหาเรานะครับ ฝุ่นพวกนี้ก็จะปลิวมาหาเรานะครับ เดี๋ยวผมเอาใบพัดไปล้างก่อน ใช้ลมเป่าครับ ถ้าเราไม่ล้างนะครับ มันก็จะมีฝุ่นติดอยู่ตามใบพัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เยอะเลยนะครับ เวลาเขาพัดมาเขาระดับโรงงานนะครับ ให้เรา หมุนสกรูน็อตสกรูออก ฝุ่นพวกนี้ก็จะปลิวมาหาเรานะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นก็จะออกไปแล้วนะครับ ก็ดึงใบพัดออกได้เลยนะครับ นี่ครับ ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มันจะ ใช้ลมเป่า เรียบร้อยครับ นี่คือเราตะแกรงออกมานะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างนะครับ สังเกตดูใบพัดนี้เราก็เอาใบพัดไปล้างนะครับ แล้วก็มาประกอบ ครับ ถ้าเราไม่ล้างนะครับ มันก็จะมีฝุ่นติดอยู่ตามใบพัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เยอะเลยนะครับ เวลาเขาพัดมาเขา ถ้าเป็นพัดลมตัวเล็กเขาจะมีตัวยึดที่เป็นเกลียวนะครับหมุนได้เลยนะครับแต่นี้เป็นตัวใหญ่เป็นพัดลม ลองนะครับให้ฝุ่นมันรั่วลงพื้นเราจะได้ไม่ตกมาก หาแปรง ครับปัดออกนะครับเดี๋ยวผมหาแปรงแป๊บหนึ่ง นี่ได้แล้วครับแปรงครับแล้วก็ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นก็จะออกไปแล้วนะครับ เกลียวมันจะคนละแบบกันกับเกลียวพวกน็อตธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นสวนเกลียวนะครับ ถ้าเป็นพัดลมตัวเล็กเขาจะมีตัว ยึดที่เป็นเกลียวนะครับหมุนได้เลยนะครับแต่นี้เป็นตัวใหญ่เป็นพัดลมถ้าเป็นพัดลมตัวเล็กเขาจะมีตัว ยึดที่เป็นเกลียวนะครับหมุนได้เลยนะครับแต่นี้เป็นตัวใหญ่เป็นพัดลมครับถ้าเราไม่ล้างนะครับมันก็จะมีฝุ่นติดอยู่ตามใบพัดแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เยอะเลยนะครับ เวลาเขาพัดมาก็ ฝุ่นพวกนี้ก็จะปลิวมาหาเรานะครับ เกลียวมันจะคนละแบบกันกับเกลียวพวกน็อตธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นสวนเกลียวนะครับ ก็ดึงใบพัดออกได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับนี่คือเราตะแกรงออกมานะครับเดี๋ยวเราเอาไปล้าง นะครับ สังเกตดูใบพัดนะเรียบร้อยครับนี่คือเราตะแกรงออกมานะครับเดี๋ยวเราเอาไปล้าง นะครับ สังเกตดูใบพัดนะ เดี๋ยวผมเอาใบพัดไปล้างก่อน เป็นพัดลมตัวเล็กเขาจะมีตัว ยึดที่เป็นเกลียวนะครับหมุนได้เลยนะครับแต่นี้เป็นตัวใหญ่เป็นพัดลมถ้าเป็นพัดลมตัวเล็กเขาจะมีตัว ตัวยึดที่เป็นเกลียวนะครับ หมุนได้เลยนะครับ แต่นี้เป็นตัวใหญ่เป็นพัดลมนี้เราก็เอาใบพัดไปล้างนะครับ แล้วก็มาประกอบ ระดับโรงงานนะครับ ให้เรา หมุนสกรูน็อตสกรูออกฝุ่นพวกนี้ก็จะปลิวมาหาเรานะครับ เดี๋ยวผมเอาใบพัดไปล้างก่อน หาถุงรองนะครับไม่ให้ฝุ่นมันรั่วลงพื้นเราจะได้ไม่สกปรกมาก ฝุ่นพวกนี้ก็จะปลิวมาหาเรานะครับ หาแปรงครับปัดออกนะครับ เดี๋ยวผมหาแปรงแป๊บหนึ่ง นี่ได้แล้วครับแปรงครับ แล้วก็ หาถุงรองนะครับไม่ให้ฝุ่นมันรั่วลงพื้นเราจะได้ไม่สกปรกมาก สี่ตัวเลยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือเราตะแกรงออกมานะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้าง นะครับ สังเกตดูใบพัดนะครับ ถ้าเราไม่ล้างนะครับ มันก็จะมีฝุ่นติดอยู่ตามใบพัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เยอะเลยนะครับ เวลาเขาพัดมาถ้าเป็นพัดลมตัวเล็กเขาจะมีตัว ยึดที่เป็นเกลียวนะครับ หมุนได้เลยนะครับ แต่นี้เป็นตัวใหญ่เป็นพัดลมเรียบร้อยครับ นี่คือเราตะแกรงออกมานะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้าง นะครับ สังเกตดูใบพัดนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นก็จะออกไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นพัดลมตัวเล็กเขาจะมีตัว ยึดที่เป็นเกลียวนะครับ หมุนได้เลยนะครับ แต่นี้เป็นตัวใหญ่เป็นพัดลม โอเค มีในนี้อีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาใบพัดไปล้างก่อน ก็ดึงใบพัดออกได้เลยนะครับ ก็ดึงใบพัดออกได้เลยนะครับ ฝุ่นพวกนี้ก็จะปลิวมาหาเรานะครับ ลองนะครับให้ฝุ่นมันรั่วลงพื้นเราจะได้ไม่สกปรกมาก